สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่บ้านหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม จังหวัดมหาสารคาม ปีใหม่หนุ่มน้อยสารคามก็บ่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับบ้านมานะครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมว่ายายลาวเฮ็ดอีหยัง อันนี้ก็เป็นยากรีดเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เฮาห้อยแล้วแล้วนะครับผม ห้อยแล้วใหม่ๆก็สิเป็นสีเขียวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม สีเขียวอันนี้ก็ได้ประมาณ 2 มื้อแล้วนะครับผม ก็สิเป็นออกเหิมๆจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้มันแห้งครับผม แห้งแล้วสิเป็นจั่งซี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม แห้งก็สิเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ครับ แห้งแล้วแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นปุ้มเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เฮ็ดเป็นปุ้มเนาะครับพี่น้อง อันนี้พี่น้องบางคนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะครับพี่น้อง ยาที่ว่าสูบนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นยาสูบนะครับพี่น้อง นี่เฮาสิเฮ็ดเป็นปุ้มจั่งซี้นะครับผม เดี๋ยวต้นมันผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกรอบนะครับผม อันนี้สิเป็นปุ้ม แล้วเฮาก็เอาไป เขาเอิ้นไปหยังอะ ไปอบไว้นะครับพี่น้อง เอาไปแขวนไว้นะครับ แขวนไว้ เวลาฮอดยามขายก็สิเอาไปเฮ็ดแพ็คเป็นกล่องนะครับพี่น้อง นี่แพ็คเป็นกล่องขายนะครับพี่น้อง ปะ สิพาไปเบิ่งว่ายายเฮ็ดอีหยังนะครับผม พี่น้อง โอ้ บักหลายนี่ครับผม พุ้นนะ แถวบ้านหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม ปลูกยาสูบหลายนะครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นอาชีพเลยนะครับผม ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ยายเฮ็ดหยัง บ่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักกะเพราต้นหอมนะครับ นี่เป็นผักชีจีนนะครับพี่น้องนี่ นี่ผักชีจีน โอ้ บักอึก็มี นี่ <laughs> พี่น้อง มีหน่วยหนึ่งบ่ มีหน่วยหนึ่งนะครับผม ยายกำลังตักน้ำหดผักนะครับพี่น้องนี่ครับผม ยายว่าบ่ได้หดจักเทื่อนะครับพี่น้อง แม่น หนุ่มน้อยสารคามก็เพิ่งกลับมาจากระยอง มาฮอดบ้านมื้อเช้าแล้วนะครับผม อันนี้ดอกแคนะพี่น้อง <laughs> เอามาตั้งแต่ระยองมาที่พี่น้องนี่ ต้นแคต้นนี้ เอามาตั้งแต่ระยองนะครับพี่น้อง ยายหดผัก บัว บักเขือคืนก็มีบ่ยายนี่ บักเขือคืน
บักเขือคืนเหรอ
บ่ โอ้ บัดนี้เฮาสิมาตักน้ำหดผักนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เป็นสางโบกนะครับผม บ่ได้ตักตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยก็ตักเนี่ยแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> ตักหดผักนางฮางหญ้านะครับผม นี่ครับผม หนุ่มน้อยสารคาม ยายก็หดแล้วแล้ว บัดนี้หนุ่มน้อยสารคามก็มาหดอีกนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ยายก็หดได้เคิ่งหนึ่ง หนุ่มน้อยสารคามก็มาหดอีกเคิ่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หดซอยยาย โดนๆ ได้หดเทื่อนะครับพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> ตั้งแต่จำได้สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้อง ก็นี่ล่ะพี่น้อง เวลาตักน้ำหดผักนางฮางหญ้าก็ใส่สางโบกแล้วนะครับ อันนี้นะครับผม สางโบกตักน้ำแล้วก็ใส่บัว แล้วก็หดผักนะครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห กับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับผม อันนี้สิเป็นต้นบักพริกนะครับผม กำลังงามนะครับพี่น้อง พริกขาวนะครับผม กินกับหยังก็แซ่บ กับส้มงัว โอ้ พี่น้อง แซ่บคักขนาดหลายแฮงนะครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง งามๆ เลยนะครับ พริกขาว ผมสิพามาเบิ่งยาสูบนะครับพี่น้อง อันนี้เฮาห้อยแล้ว แล้วก็มันแห้งแล้วนะครับพี่น้อง มันแห้งแล้วเฮาก็มาเอาตากไว้ในฮ่มนะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นในฮ่มนะครับผม ที่ว่ามันแห้งแล้ว พอแห้งแล้วเฮาก็เอามาปุ้มพี่น้อง นี่ครับผม ปุ้มห้อยไว้หลังคานะครับผม เพื่อทำการอบ แล้วก็อัดใส่กล่องไปขายนะครับผม อันนี้สิเป็นยาสูบนะครับผม ก็ย่างมาพ้องัวพอดีนะครับผม <laughs> อันนี้งัวนะครับผม มีสีแดงพร้อมนะครับผม อันนี้เป็นงัวของหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มีสีแดงกับสีขาวนะครับพี่น้อง
พี่น้อง อันนี้ทางไปนานะครับผม เบิ่งครับผม ทางไปนาสมัยก่อนนะครับพี่น้อง มีแต่ดินทรายนะครับผม <laughs> มอไซค์ก็สิไปยากอยู่นะครับผม บิดจนจำมันนะครับผม <laughs> เบิ่งนะครับผม นี่ครับผม ทางไปนาพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นบักงิ้วนะครับพี่น้อง อู้ กินกับตำเมี่ยงแซ่บคักขนาดนี้ครับผม บักงิ้วนี่นะครับผม สมัยแต่กี้ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับผม เอาหน่วยอ่อนมากินกับตำเมี่ยง หรือตำข่านะครับผม ตำต้นข่าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แซ่บคักขนาดด้วยกันนะครับผม ใบบักยมมากินได้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหญ้านะครับพี่น้อง คือว่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใด หัวแต่ลงใหม่ๆ นะครับผม กำลังขึ้นมาย่อมมาแย้มนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ที่มีให้หนุ่มน้อยสารคามมาโดยตลอดนะครับผม ถึงสิเป็นเพจน้อยๆ แต่ว่าหนุ่มน้อยสารคามก็สิพัฒนา ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน ณ คลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ